เอาสิเอาสิ ขออนุญาตเชิญ คุณอุ๊งอิ๊งและคุณพิธากล่าวค่ะ
เอาว่าไงครับกรุงเทพมหานคร พี่น้องประชาชนที่เคารพรักทั้งหลาย การที่เรามารวมตัวกันอยู่ที่นี่ คือการส่งสัญญาณไปทั่วโลก ว่าประเทศของเรา ขับเคลื่อนด้วยความรักไม่ใช่ความกลัว และเรากำลังส่งสัญญาณไปทั่วโลกว่า ความหลากหลาย คือจุดแข็งของประเทศนี้ ไม่ใช่จุดอ่อน และเรากำลังส่งสัญญาณไปว่า ความรักก็คือความรัก และความรักต้องชนะ และเมื่อผม กับคุณอุ๊งอิ๊ง พรรคเพื่อไทย กับอีกหกพรรคที่เหลือ เราจัดตั้งรัฐบาลได้เมื่อไหร่ สมรสเท่าเทียม ผ่านแน่นอน รวมถึงการรับรอง รับรอง ว่าไมค์อันนี้ใช้ได้แล้ว รับรองอัตลักษณ์ทางเพศ สวัสดิการทั่วหน้าสำหรับคนทุกเพศทุกวัย ไม่ว่าคุณจะเพศอะไร เชื้อชาติอะไร หรือศาสนาอะไร ประเทศของเรา ยินดีต้อนรับทุกคน อย่างปลอดภัย อย่างมีอิสระ และพวกคุณทุกคน เป็นตัวของตัวเองได้แน่นอน และเมื่อวันนั้นที่ผมกับคุณอุ๊งอิ๊งร่วมมือกันเมื่อไหร่ พอกันทีครับกับคนที่รักในอาชีพของตัวเองแต่ไม่สามารถทำงานได้ คนที่รักความเป็นครูแต่ไม่สามารถเป็นครูได้เพียงเพราะว่าเพศสภาพของเขาและเพศกำเนิดของเขาไม่ตรงกัน พอกันทีครับกับสังคมของคนที่ต้องการจะสร้างบ้านร่วมกันต้องการจะสร้างชีวิตร่วมกันแต่พวกเขาทำไม่ได้ เพียงแค่ว่าความรักของเขาโดนบอกว่าไม่เหมือนกับคนทั่วไป พอกันทีครับกับบทสนทนากันน่าอากระอักกระอ่วนใจ กับผู้ปกครองกับพ่อแม่ของตัวเองบนโต๊ะอาหารเพียงเพราะว่าเสียงข้างในของเขา ไม่ตรงกับเสียงที่พูดออกมาจากปากของเขา และแล้ววันนั้นครับ วันที่เราจะส่งสัญญาณไปทั่วโลก ว่า Pride Month ไม่ใช่เป็นแค่เดือน ไม่ใช่เป็นแค่การเดินพาเหรด แต่เป็นคุณค่าที่พวกเราเชื่อร่วมกันทั้งสังคม